จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงาน Apple Event ในรอบแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีชื่อว่า Peek Performance ซึ่งมาพร้อมกับความแข็งแรงและมีการเปิดตัวหลากหลายสิ่ง วันนี้เราจะพาดูสรุปกันว่ามีอะไรเปิดตัวกันบ้าง และมีอะไรที่เราต้องตามไปซื้อกันบ้างนะครับ มาที่ตัวแรกนะครับคือ iPhone สิบสาม นะครับ Apple ประกาศเปิดตัวสีใหม่ สอง สีก็คือสีเขียว Alpine และก็สีเขียวนะครับสำหรับ iPhone สิบสาม Pro และก็ iPhone สิบสาม จะเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าในวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม และจะเริ่มวางจำหน่ายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ต่อมามาดูกันที่ iPhone SE ห้า จี ในที่สุดก็ถึงเวลาเปลี่ยน iPhone SE นะครับ ในรอบนี้นะ Apple ได้เพิ่มชิป เอ สิบห้า Bionic เข้าไปในตัวมือถือรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นแน่นอนว่ามันเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ดีไซน์ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ จอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว แต่สีสันเปลี่ยนเป็นแบบ Midnight Starlight แล้วก็ Product Red นะครับผม มาพร้อมกับระบบ Touch ไอ ดี เหมือนเดิม แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี นะครับสำหรับกล้องของ iPhone SE นะครับผม ด้านหลังยังคงเป็นสเปคเดิม คือความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมกับการเปลี่ยน Rich Tone ตามที่เราต้องการได้ ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS สิบห้า นะครับ และสามารถอัปเกรดต่อไปได้ แถมหน้าจอยังอัปเกรดรองรับ Super เอช ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ส่วน iPhone SE ห้า จี ในประเทศไทยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ในความจุ หกสิบสี่ จิกนะครับ และสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ในความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ต่อมามาดูที่ iPad Air ไฟว์ นะครับผม สำหรับดีไซน์ของ iPad Air ไฟว์ นี้นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างใดนะครับผม แต่ที่เปลี่ยนคือการนำชิป Apple เอ็ม วัน เข้ามานะครับ ทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนกล้องหน้าเป็นความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide รองรับฟีเจอร์ Center Stage ถ่ายวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี ได้เร็วขึ้น สอง เท่า และมาพร้อมกับ iPad โอ เอส เวอร์ชันใหม่ที่มีฟีเจอร์ใหม่ทั้งแอปพลิเคชันมากมาย เช่น iMovie เวอร์ชันใหม่ เหมาะกับสายตัดต่อและยังรักโลกเหมือนเดิม โดยราคานะครับผมตัว Wi-Fi ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท แล้วก็ Wi-Fi บวก Cellular เนี่ยตัวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับต่อมานะผม Apple Silicon เอ็ม วัน Ultra นะครับผม ขุมพลังใหม่ล่าสุดที่เป็นการนำ เอ็ม วัน Max นะครับผมเข้ามาติดกันและมีการทำงานรวมกันนะครับผมทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ระดับ Desktop พี ซี นะครับ ถือเป็นชิปประมวลผลระดับ High End ของ Apple เลยก็ว่าได้นะครับผมผลิตมาสำหรับ Mac Studio โดยเฉพาะมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Ultra Fusion ที่เชื่อมต่อรวมเอาแผงวงจรชิป เอ็ม วัน Max สอง ตัวเข้าด้วยกัน ประกอบด้วยทรานซิสเตอร์จำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แสนล้านตัวมากที่สุดในชิปคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลชิป เอ็ม วัน Ultra นะผมมาพร้อมกับ ซี พี ยู แบบ ยี่สิบ core จี พี ยู แบบ หกสิบสี่ core Neural Engine แบบ สามสิบสอง core สามารถเพิ่มแรมได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก รองรับการตัดต่อวิดีโอระดับมืออาชีพ สามารถเล่นวิดีโอ ProRes สี่สิบสอง ระดับ แปด เค ได้สูงสุดถึง สิบแปด สตรีม และยังสามารถแปลงวิดีโอเป็น ProRes ได้เร็วสูงสุดถึง ห้าจุดหก เท่า เมื่อเทียบกับ Mac Pro แบบ ยี่สิบแปด core ที่ติดตั้ง Afterburner และเมื่อเทียบประสิทธิภาพกับ พี ซี ก็เห็นได้ว่ายังใช้พลังงานต่ำกว่าอีกด้วย ต่อมานะครับผมเป็น Mac Studio นะครับ ก่อนหน้านี้นะเราคาดว่า เอ็ม วัน จะเปิดตัว Mac mini รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าคราวนี้นะ Apple เปิดตัว Mac Studio ที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่า Mac mini รุ่นก่อนมากนะครับ โดย Mac Studio จะสร้างขึ้นจากอลูมิเนียมชิ้นเดียวขนาดเพียง สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร และสูงเพียง เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ จึงกินพื้นที่น้อยมาก และวางอยู่ใต้จอภาพส่วนใหญ่ได้อย่างลงตัว มีให้เลือก สอง รุ่นก็คือชิป เอ็ม วัน Max และก็ชิป เอ็ม วัน Ultra ทำงานประสานกับระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส Monterey นะครับ มีพอร์ตการเชื่อมต่อหลายประเภทสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีระบบระบายอากาศที่มีประสิทธิภาพ ที่ด้านล่างและด้านหลังตัวเครื่องเจาะรูไว้กว่า สี่พัน กว่ารู ทำงานได้เงียบกริบแม้จะต้องทำงานกับงานหนักๆนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกปรับแต่งอุปกรณ์ภายในอย่างเช่นหน่วยความจำพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากหน้าเว็บไซต์ของ Apple ได้เลยนะครับ สำหรับราคาไทยนะผม Mac Studio ขุมพลัง เอ็ม วัน Max เนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ Mac Studio ขุมพลัง เอ็ม วัน Ultra เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และสุดท้ายนะผมก็คือ Studio Display นะผมสำหรับหน้าจอรุ่นใหญ่ที่จะมาใช้กับ Mac Studio นะผมที่มีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงออปชันทั้งการก้มและเงยนะครับ สามารถซื้อเพิ่มได้หรือจะไม่ใช้ฐานก็ได้ และยังมีสีสันได้ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านสี ขนาดหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รองรับฟีเจอร์ Center Stage แบบเดียวกับ iPad ลำโพงทั้งหมด หก จุดด้วยกัน ทำให้เสียงที่ออกมาดัง และรองรับฟีเจอร์ Spatial Audio ช่องเสียบมี Thunderbolt สี่ ให้ หนึ่ง ช่อง รองรับการจ่ายไฟกำลัง เก้าสิบหก วัตต์ และที่เหลือเป็น ยู เอส บี ซี ต่อหน้าจอได้รวมกัน ห้า หน้าจอพร้อมกัน โดยราคาของจอนี้นะผมในประเทศไทยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ และแต่ละตัวก็จะมีการเริ่มวางจำหน่ายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจตัวไหนนะสามารถจับจองกันได้นะครับ อันนี้คือทั้งหมดจาก DK Land ครับ